สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่อู่หรรษาค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้เราจะพามาชมรถดั้มสวยๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็เตรียมตัวที่จะส่งมอบรถนะคะ ให้ลูกค้าที่อำเภอสำโรงทาบนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ จังหวัดเดียวกันกับทางอู่เลย แต่คนละอำเภอนะคะ ห่างกันประมาณ ห้าสิบ กิโลนะคะ ตัวนี้ ก็เป็นหัวเมกาซีรีส์ห้าร้อยนะคะ หัวตอนเดียว คัสซีโน่ค่ะ เครื่องคู่ตัวของคันนี้คือเครื่อง เจ โอ แปด ซี นะคะ หกสูบปั๊มสาย สองร้อยสิบ ค่ะ สีของตัวรถนะคะ ลูกค้าสั่งมาเป็นสีน้ำเงินแก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ข้างๆกันเนาะ ลูกค้าถามว่ารุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ แปด ซี คันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งแต่งเพิ่มเติมนะคะ ราคาพร้อมแต่งเพิ่มเติมแล้วนะคะ อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี หัวตอนเดียวคัสซีนอกค่ะ อะไรแต่งเพิ่มเติมมานะคะ ของคันนี้ก็มีพวกหมวกนะคะ ขากระจกโครเมียม บังฝุ่นหน้า แล้วก็ฝาครอบกระทะล้อ แล้วก็แต่ด่วนนะคะ ที่ติดเพิ่มเติมนะคะ อ่านอกจากอะไรแต่งที่ทางอู่ไม่ได้พูดมาคือให้กับตัวรถราคาเริ่มต้นอยู่แล้วเนาะ คันนี้เป็นสีน้ำเงินแก้วนะคะ ความยาวอยู่ที่สามเมตรหกสิบเซนนะคะ ความยาวสามเมตรหกสิบรวมฝาท้าย ฝาข้างห้าสิบ ระแนงสามไม้ เสาสูงอยู่ที่เก้าสิบเซนนะคะ ตัวกันหมานะคะ เป็นกันหมาเลดเนาะ ตัวนี้ ติดเป็นฟิล์มสีดำค่ะลูกค้า น้ำเงินแก้วฟิล์มสีดำนะคะ สวยเลย สีเข้มนะคะ สีตัวจริงรถจะดูสว่างเข้มกว่าอยู่ในกล้องนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆคันกันค่ะ ตัวนี้ ดูข้างหน้าเนาะ สวยมากนะคะ ถ้าใครที่ชมคลิปนี้แล้ว สวยถูกตาถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมรถจากทางอู่ของเรากันได้นะคะ เดี๋ยวไปดูภายในหัวเก๋งกันก่อนเลยตตัวนี้เนาะ เบาะของคันนี้นะคะ เป็น วี ไอ พี ดำล้วนตะเข็บแดงนะคะ เป็นเบาะหนังแก้วนะคะ หัวตอนเดียวค่ะ ลูกค้าไม่มีที่นอนข้างหลังเนาะ ทำความสะอาดเรียบร้อย ขับไปเติมน้ำมันให้เรียบร้อย นวมพวงมาลัยก็เป็นสีเหมือนตัวรถค่ะ น้ำเงินแก้วนะคะ ตามนี้เลย ที่วางเท้าสองข้างนะคะ ก็เป็นลายเดียวกันนะคะ กับตัวเบาะนะคะ ฝาครอบกระทะล้อตัวนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมมานะคะ ก็ใส่ให้นะคะ เพิ่มเติมของลูกค้านะคะก็มีแต่ด่วนนะคะ ติดตั้งไว้บนถังลมนะคะ ตัวนี้ ระบบลมระบบเบรกก็เป็นทิฟฟี่ค่ะ ถังลมของคันนี้ก็มาเป็นอลูมิเนียมนะคะ ส่วนการเดินท่อค่ะ ลูกค้าสั่งเอาเป็นเอสเลทไทเทนะคะ ปลายสี่นิ้วนะคะ ออกตรงกลาง ส่วนตัวราวกันถังน้ำมันกันถังลมอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสแตนเลสนะคะ สำหรับคันนี้ก็เป็นคัสซีนอกนะคะ ลูกค้าสภาพคัสซีก็ประมาณนี้เลย ส่วนตัวรองนะคะ ตัวรองคัสซีก็จะใส่เป็นตัวหนา ความหนาของคันนี้ก็จะอยู่ สิบห้า มิลนะคะ แหนบเราเสริมให้นะคะ เพิ่มเติมพร้อมใช้งานรวมกันกับแหนบที่มากับญี่ปุ่นนะคะ อยู่ข้างละเจ็ดตัวค่ะสำหรับแหนบหลังนะคะ ของเหลวช่วงล่างนะคะ ถ่ายให้เปลี่ยนเติมให้ใหม่ตอนเลื่อนช่วงล้อแล้วเรียบร้อยค่ะตัวนี้ เรามาดูข้างๆเต็มคันกันบ้าง สวยนะคะ ตัวนี้ ระแนงสามนะคะ เสาเก้าสิบ ความยาวสามเมตรหกสิบเซนค่ะ ส่วนตัวสเปคกระบะนะคะ ถ้า เป็นหัวลากคัสซีลูกค้าสั่งจองก็สามารถสั่งสเปคได้เลยนะคะ น้ำเงินแก้วค่ะ ตัวนี้สวยเลย ลายเสาหน้าเสาท้ายนะคะ เป็นลายเพชรแถบกลางฝาข้างก็เล่นลายให้ด้วยนะคะ ไปดูข้างหลังกันบ้างเนาะ เล่มทะเบียนก็ออกเรียบร้อยนะคะ ตามภาพที่เห็นเลยค่ะลูกค้าตัวนี้ หูช้างคู่นะคะ ดันท้ายก็ใส่ให้เรียบร้อยเลย บังฝุ่นหลังเต็มเต็มผืนนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ หัวตอนเดียว เป็น เจ โอ แปด แปด ซี ค่ะ อาทิตย์หน้านะคะ จะมีเข้ามาเป็น หัวรากคัสซีได้แต่เป็นหัวแคปนะคะ เจ โอ แปด ซี เข้ามาเพิ่มเติมที่อู่อีกสองคันนะคะ ลูกค้า อ่า ฝากถึง เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าด้วย ถ้าอยากได้ เจ โอ แปด ซี หัวแคปนะคะ อาทิตย์หน้านะคะ มีเข้าเพิ่มสองคัน ยังโสดทั้งสองคันเลย ถ้าชอบก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ถังน้ำมันคู่รถนะคะ ของคันนี้มาที่ความจุอยู่ที่หนึ่งร้อยลิตรนะคะ ตามนี้เลย สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พามาชมรถสวยๆคันนี้นะคะ เตรียมตัวที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยจากอำเภอสำโรงทาบนะคะ ที่เดินทางมาจับจองรถจากทางอู่ วันนี้ก็ได้เลิกดีนะคะ จะรับน้องกลับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลนะคะ ก็ขอให้พี่ๆนะคะ มารับนะคะ เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะคะ ไปทำงานก็ขอให้มีงานเข้าเยอะๆ การเงินรุ่งเรืองนะคะ คิดและหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกอย่าง ถ้าไปใช้งานดีนะคะ ก็อย่าลืม แวะมาอุดหนุนรถจากทางอู่ของเรากันได้เนาะถ้าอยากได้ไปไว้ใช้งานอีกนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทั้ง สาม ช่องทางค่ะ Facebook Fanpage และก็ YouTube อู่หรรษานะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ มองหารถดัมสักคันหนึ่งไปไว้ใช้งานนะคะ ก็แวะเข้ามาดูได้นะคะ ที่อู่หรรษาไม่ซื้อไม่ว่ากันค่ะ ขอให้แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เจอหน้าค่าตากันได้มาทักเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะคะ ถ้าชอบก็ค่อยจับจองนะคะ ฝากผลงานของอู่หรรษาด้วยค่ะ ถ้าใครที่มองหารถดัมไว้ไปใช้งานนะคะ ก็ฝากผลงานของอู่เราไว้พิจารณาอีกอู่นึงเนาะก็ยินดีบริการลูกค้า ยินดีต้อนรับบริการลูกค้าทุกท่านนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ